CP Extra กับเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ง่ายขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น CP Extra สร้างรอยยิ้มให้กับสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน CP Extra สร้างความสุขสู่สังคมกับล้านความดี CP Extra ด้วยโครงการบริจาคเลือดเพื่อสังคม กองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย สนับสนุนการศึกษาให้กับเยาวชน CP Extra มุ่งมั่นที่จะส่งความรักให้กับชุมชน สร้างรอยยิ้มให้กับสังคมไทย เพื่อความเป็นอยู่ของทุกคนให้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับเพิ่มศักยภาพของภาคอุตสาหกรรม ค้าปลีกและค้าส่ง ให้ไปไกลในระดับนานาชาติให้ได้